ขอให้มียูทูบเบอร์มีคน subscribe แล้วก็ยอดวิวเยอะๆครับ
เขายังไม่ได้ไปแคมป์เขาไปกินกาแฟเฉย
เออสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาทำวิดีโอคลิปภายในห้องของผมเอง ซึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เมื่อเช้านี้ผมก็ไปทำงานปกติตามปกติ พอตอนบ่ายมาก็ได้รับข่าวร้ายเกี่ยวกับการทำงานนิดหน่อยครับ เพราะผมได้ซองขาวครับ เป็นการถูกเลิกจ้างครับ ก็ต่อไปนี้ผมก็จะไม่ได้ไปทำงานที่บริษัทแห่งนี้อีกต่อไปครับ ก็สืบเนื่องจากปัญหาด้านเศรษฐกิจครับ คือถึงยุคการเปลี่ยนแปลง ภายในบริษัทครับ บริษัทก็จำเป็นต้องลดบุคลากร ลดพนักงานลง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะครับ ก็บริษัทที่ผมทำนี่ก็เป็นบริษัท Pioneer ก็ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ ก็เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็เจอเรื่องของโรคระบาดอีกนะครับ โรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ทำให้ผมต้องถูกเลิกจ้าง ก็ถูกเลิกจ้างกระทันหัน ก็ยังไม่ได้ล่ำลาเพื่อนๆ คือผมก็จะทำคลิปนี้ล่ำลาเพื่อนๆในช่อง YouTube แล้วกันครับ เพื่อนๆร่วมงานทุกคนก็คงไม่ได้ไปบอกกล่าวกันโดยตรง ก็ทำคลิปสั้นๆนี้ ยังไงก็สู้ต่อไปครับ เหตุการณ์ข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร ก็เพื่อนฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องครับ ช่อง YouTube เรียก My Life กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนวิดีโอคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะมาบอกให้เพื่อนๆในช่องได้รับรู้กันครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอที่ผมทำกัน สวัสดีครับ
บัญชาครับบัญชา
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
เอาพูดดิ
ขอให้พี่เปียกโชคดีครับพี่ครับ
ขอให้เปียกอยู่ไง
เดี๋ยวโควิดโควิดหายครับ
ครับ ทำคลิปดีๆมาให้ดูเยอะๆบ่อย
อืม
ว่างๆก็ไปแคมป์ผีบ้างแต่แคมป์หมีไม่เปิด
ๆครับ
ว่างๆก็ไปแคมป์ไฟ
ก็ไปแล้วไง
ก็ไปอีกก็ได
แต่เขายังไม่ได้ไปแคม้ป์เขาไปกินกาแฟเฉย
ยูทูบเบอร์มีคน subscribe แล้วก็ยอดวิวเยอะๆครับ จะได้รวยๆครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมผมด้วย
ขอบคุณครับหัวหน้า
เดี๋ยวผมไปส่งครับ
ครับไปด้วยกันนี่แหละครับ
เอฟเอฟเอฟไปกี่โมงบ่ายโมง
เดินไปส่งหมดเลยได้ไหม
นี่แหละครับไปพร้อมกันนี่แหละครับ
บ่ายโมงครับพี่วิโรจน์
นะไลฟ์สด
เออ ขอให้โชคดี อนาคตน่าจะไปไกล
ก็ไปไปการนะพี่
ไกลครับกาญจนบุรีสองร้อยกว่าโลครับ
ก็ไกลอยู่นะครับ ไปไกล
ไปไปการพี่ไม่ใช่ไปไกลไปการ
คนละสองร้อยโล
ขอบคุณครับพี่วิโรจน์
ครับ
อ่าคนกลาง
โชคดี ขอให้มีงาน
ดีพี่เปียก
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ไวๆเจริญรุ่งเรืองเรื่อยๆ
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับ
โชคดีพี่
ขอบคุณครับ
ยาครับพี่เจอกันนั่นแหละมันเจอกันง่ายทุกวันนี้นัดกันก็ได้เจอแล้วแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
เจอกันง่ายครับทุกวัน
ผลอะไรพูดบ้าง
มาอยุธยาก็จะมาเยี่ยมอีกที
ไม่นัดกันก็แสดงว่าไม่อยากเจอกัน
เจอกันที่
เออ
หอเฟล
เดี๋ยวได้ครับผมผมพร้อมเสมอ พร้อมเลี้ยงเบียร์อยากมาหาเลี้ยงได้เสมอ
หยิบเอาเลยใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ
จากตู้อ่ะ
ครับ
ที่ติดตาม
โอ้เยอะแยะ
ผม
มาหาผมผมเลี้ยงให้เบียร์ผมไม่ซีเรียส หารายได้เสริมก่อนนะได้ก่อน